อุ๊ยนางแบบตัวแม่ตัวมัมวันนี้ทำไมหน้าไม่จอยเลย
พี่เคคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อวานนี้พลอยไปงานอีเวนต์มา เพื่อนทัก เอ้า ใส่ชุดนี้อีกแล้วเหรอพลอยแบบจะ crazy เลยปกติใส่ชุดไม่เคยซ้ำเลยนะ
นี่ไงสายแฟร์ตัวจริงเริ่มสะดุดเพราะชุดซ้ำๆแต่พี่เคจะบอกว่าชุดน่ะซ้ำได้ แต่สไตล์ต้องไม่ซ้ำนะจ๊ะ
จะช็อปใหม่มันก็ไม่ได้ไงพี่เคช่วงเนี้ยเงินหมดเงินช็อตหมุนเงินยังไงก็หมุนไม่ทัน
แฮ่ฟังพี่ก่อนเดี๋ยวโค้ชเขายังบอกเลยว่าให้ roll by งดช็อปก่อน แล้วหยิบของมา mix and match เสื้อ blazer ตัวเดิมใส่กับกางเกงสีจี๊ดกลายเป็นลุคใหม่ได้เลย
จริงด้วยพี่เคแค่ใส่ตามหูใหม่ลุคก็เปลี่ยนแล้วอะนี่พี่เคเคยเป็นสไตลิสต์มาก่อนปะคะเนี่ย mix and match ได้ปัวมาก
นี่ยังน้อยไป ถ้าเงินยังไม่พอใช้ พี่เคมีทางออก ต้องกดเงินสดผ่านบัตร First Choice ชำระขั้นต่ำเริ่มต้นแค่ 3%เอง จ่ายเบาๆ ช่วยบริหารทางการเงินเดือนนี้ได้คล่องตัวได้มากขึ้น
รอดแล้วพี่เคเป็นที่ปรึกษาของแท้ได้ทั้งไอเดียได้ทั้งตัวช่วยเด็ดงดช็อปยังไงก็ปัวได้
แต่อย่าลืมนะหนู บัตรกดเงินสดไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างหนี้ แต่มีไว้เพื่อตัวช่วยบริหารการเงินช็อปยังไงไม่ให้ช็อป